สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถยนต์ระดับตำนานในเวอร์ชันล่าสุด นั่นคือ 2026 BMW M3 Coupe รุ่นนี้เป็นหนึ่งในรถที่หลายคนเฝ้ารอ เพราะมันผสานระหว่างสมรรถนะในแบบรถแข่งกับความหรูหราใช้งานจริงได้อย่างลงตัว เริ่มจากงานดีไซน์ภายนอกที่ทำให้คุณต้องเหลียวหลังแน่นอน BMW M3 Coupe รุ่นปี 2026 มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบไตคู่ขนาดใหญ่ที่ดูดุดันมากขึ้น ไฟหน้าเลดที่เฉียบคมพร้อมเทคโนโลยีเลเซอร์ไลท์ช่วยให้การขับขี่ยามค่ำคืนมั่นใจยิ่งขึ้น ฝากระโปรงที่ออกแบบมาอย่างปราดเปรียวและซุ้มล้อที่กว้างขึ้นสื่อถึงพลังที่รออยู่ใต้บอดี้ ตัวถังคูเป้ที่ลาดเทลงด้านหลังทำให้รถดูสปอร์ตและลู่ลม เส้นสายด้านข้างที่เฉียบคมเดินคู่กับล้ออัลลอยน้ำหนักเบาที่มีหลายดีไซน์ให้เลือก เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถอย่างชัดเจน เมื่อมองจากด้านหลังท่อไอเสียแบบ 4 ท่อกับ diffuser หลังช่วยสร้างภาพลักษณ์ความแรง พร้อมไฟท้ายเลดที่บางเฉียบและสปอยเลอร์หลังเล็กน้อยที่ช่วยสร้างแรงกดเพิ่มการควบคุมที่ความเร็วสูง เมื่อพูดถึงสมรรถนะแล้ว BMW M3 Coupe รุ่น 2026 ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนรุ่นนี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์แบบ twin turbocharged inline six ขนาด 3.0 ลิตรที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ 520 แรงม้าในรุ่น Competition เสริมด้วยแรงบิดที่มหาศาลส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดแบบ M Steptronic ที่ตอบสนองได้อย่างรวดเร็วและลื่นไหล ระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบขับหลังที่คลาสสิกและแบบขับ CMX Drive ที่เพิ่มการยึดเกาะในสภาพถนนที่ต่างกัน ทำให้รถสามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียงประมาณ 3.5 วินาทีความรู้สึกเมื่อคุณเหยียบคันเร่งคือการผลักหลังติดเบาะอย่างต่อเนื่อง ระบบช่วงล่างแบบ Adaptive M และโช้คอัพควบคุมด้วยอิเล็กทรอนิกส์ช่วยให้สามารถปรับความแข็งได้ตามสภาพการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นถนนทั่วไปหรือสนามแข่ง การทรงตัวและการเข้าโค้งทำได้อย่างมั่นใจ พวงมาลัยไฟฟ้าที่แม่นยำ และระบบเบรก M Compound ที่ทรงพลังช่วยให้คุณควบคุมรถได้อย่างเต็มที่ในทุกสถานการณ์ เข้ามาดูภายในกันบ้างคุณจะพบกับห้องโดยสารที่ผสมผสานระหว่างความหรูหราและความเป็นสปอร์ตอย่างลงตัว เบาะนั่งสปอร์ตหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูงให้การรองรับที่ดีทั้งขณะขับเร็วและการเดินทางไกล แผงหน้าปัดและคอนโซลกลางมีการตกแต่งด้วยคาร์บอนไฟเบอร์และวัสดุพรีเมียม หน้าจอดิจิทัลขนาดใหญ่แสดงผลข้อมูลการขับขี่อย่างชัดเจน พร้อมหน้าจอระบบอินโฟเทนเมนต์ที่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน การนำทางและคำสั่งเสียงระบบเสียงคุณภาพสูงเติมเต็มบรรยากาศภายใน พร้อมไฟ Ambient Lighting ที่ช่วยสร้างอารมณ์ขณะขับขี่นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงที่ช่วยให้คุณปลอดภัยและสบายใจมากขึ้นในทุกการเดินทาง ในด้านราคา 2026 BMW M3 Coupe ถือว่าอยู่ในระดับพรีเมียม โดยราคาจำหน่ายจะเริ่มต้นประมาณ 80,000 ดอลลาร์สำหรับรุ่นพื้นฐาน ซึ่งถ้าเป็นรุ่นย่อยที่มีอุปกรณ์เสริมและแพ็กเกจสมรรถนะเพิ่มเติม ราคาสามารถแตะเกือบ 95,000 ดอลลาร์ หรือมากกว่าแน่นอนว่าราคานี้ไม่ใช่ถูกแต่คุณจะได้รถที่มีทั้งสมรรถนะ ความหรูหราและเทคโนโลยีที่ยอดเยี่ยมเหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถคูเป้สมรรถนะสูงที่พร้อมใช้งานในชีวิตจริง ท้ายที่สุดแล้ว 2026 BMW M3 Coupe คือรถที่ตอบโจทย์ทั้งคนรักความเร็วและความหรูหราอย่างแท้จริง ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ขับมันทุกวันและพร้อมสำหรับสนามแข่ง รถคันนี้ควรอยู่ในลิสต์อันดับต้นๆของคุณขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์วิดีโอนี้นะครับแล้วพบกันในคลิปหน้า